เมื่อวานนี้พี่เกลลี่งอนดีไซน์ เดี๋ยวเราจะไปบุกง้อพี่เกลลี่ถึงที่บ้านกันเลยนะทุกคน น้องมาง้อถึงบ้านเลยเนี่ย เร็ว <laughs> งอนป่ะอ่ะน้องมาง้อแล้วไหนเอาอะไรมาง้อพี่ดูสิ
เกียปวดขี้เกียปวดขี้เกียปวดขี้ ดีไซน์ทีวี สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่กุ้งจะพาดีไซน์ไปบุกง้อพี่เกลลี่ที่บ้านนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้พี่เกลลี่งอนดีไซน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเราจะไปบุกง้อพี่เกลลี่ถึงที่บ้านกันเลยนะทุกคนแต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อของไปง้อพี่เกลลี่กันก่อนใช่ไหมคะดีไซน์
ใช่ค่ะ
ไปจะไปซื้ออะไรนั้นเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ไป เดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อของกันก่อนนะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่าพี่เกลลี่รู้หรือเปล่านะว่าดีไซน์จะไปนะวันนี้นะ ไม่แน่ใจว่าแม่เกดบอกหรือเปล่านะทุกคนถ้าไม่ได้บอกก็เป็นการไปเซอร์ไพรส์เลยเนาะดีไซน์เนาะ
ใช่
ไป มีไหมคะ ลองเปิดดูก่อนนี่อันนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่ชอบ
ลองเปิดดูสิ เฮ้ยแต่มัน เนี่ยรสโคล่านะลูก
อือหือ
ลองไปไหมล่ะ
พี่ไม่กิน
จริงเหรอ พี่เกลลี่ชอบกินไอติมรสโคล่าแต่ว่าชอบกินของอะไรนะ แต่แม่ว่าลองเอาไปดีกว่าใช่ไหมคะ พี่อาจจะไม่เคยยังไม่เคยกินไงยี่ห้อเนี้ยแล้วพี่ถ้ากินแล้วพี่อาจจะชอบก็ได้ มีหลายรสอะลองเอาไปเยอะๆเลย เนี่ยโอ้ยอันนี้จะรวด เฮ้ยพี่พี่ชอบกินมะนาวไม่ใช่เหรอลูก จำได้คุ้นๆว่าพี่เกลลี่กินมะนาวนะใช่ป่ะ ไอติมรสมะนาวพี่กินอันนี้รสส้มเอาป่ะ
แต่แบบนี้พี่มันไม่ชอบ
จริงเหรอเคยกินแล้วเหรอก็ไปแท่งหนึ่งค่ะไปแท่งหนึ่งเผื่อพี่จะลองกินแล้วพี่จะชอบ นี่ไงเอาไปสองอันนี้มีสองแท่งละเท่าไหร่เอ่ย สิบบาท ไปอย่างอันนี้อันนี้แท่งเดียวเนาะเอาโค้กสองอันนี้หนึ่งเหรอ มะนาวสองส้มหนึ่งหมดยังมีอะไรแปลกๆอีก
เอาอัน
พอยังไปแล้วเดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่งเนาะที่มีไอติมโคล่าเนาะไปไปจ่ายเงินกันค่ะ
ชอบ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านพี่เกลลี่แล้วนะคะไปเดี๋ยวเราค่อยๆย่องไปกันเนาะดีไซน์พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ของสะพายอยู่ไหนคะเอ้ยของไปง้อของไปง้อนี่ของไปง้ออยู่ในกระเป๋านะคะทุกคนโอ้โห
เป็นไอโฟน สิบสาม
โอ้โหเดี๋ยวไปดูกันไป แอบแอบย่องย่อง เฮ้ย เฮ้ยญาติเขาอยู่ญาติเขามา มาทางนี้แหละมาทางนี้แหละ พี่เกียวไม่อยู่พี่เกียวไม่ได้อยู่หน้าบ้านแม่เก็บคุยกับแม่เก็บคุยกับญาติเขาอยู่พี่เกียวไม่อยู่ไป เข้าหน้าบ้านนี่เลยไป สวัสดีค่ะ
เอาเรียกเรียกก่อนเรียกก่อน
งง
เกี่ยวงงเลย
มาเคลียร์ใจกับพี่เกลไง
หาบีหา
น้องมาง้อถึงบ้านเลยเนี่ย เร็ว
จะนั่งข้างๆเลย
งอนป่ะ
งอนงอนไหมงอนน้องไหม
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งคุยกันก่อน
งอนอะไรกัน
นายก็ไม่งานแต่ขี้เกียจเล่น
งอนไหมคะ ได้งอนไหมคะไม่พี่พี่เกลได้งอนไหมคะ
ไม่ได้งอนไม่ต้องคุยกับน้องสิทำหน้าบึ้งทำไม
อ่ะน้องมาง้อแล้วไหนเอาอะไรมาง้อพี่ดูสิ
เกียปวดขี้เกียปวดขี้เกียปวดขี้
เดี๋ยวก่อนถ่ายคลิปก่อน
เขินเขิน ไปแล้ว ต้องถามแม่เกดแม่เกดอันนี้อาการอะไรคะ
เขินค่ะ
เขินใช่ไหมคะ
เขิน
เขินแน่รอก่อน เออย่าใดน่ะพี่เกล
อะไร
<laughs> มาเร็วมาเร็วน้องเอาอะไรมาง้อเนี่ยมาดูก่อนสิน้องอะไรมาง้อพี่คะ
ไอโฟนสิบสาม
<laughs> เอาอะไรมาง้อพี่
ไอติม
<laughs> แต่ได้ข่าวแม่เกดว่าพี่ไม่สบายไม่ใช่เหรอ
หายแล้ว
หายยังหายยัง
ถ้ายังไม่หายเอาใส่ช่องฟิตไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกิน ไหนดูดิโอ้โหเดี๋ยวนี้ไซเทออกมาดิซื้อมากี่อันดูดิ
ร้อยแท่ง ทรมานแม่
<laughs> พอดีเลยพี่ใหม่พี่ลินอยู่นี่อะไรนะ ต้องเรียกพี่หรือนะ นะ
พี่
พี่เอ็มใช่ไหม พอดีเลยมีคนอยู่กันเยอะ มีคนช่วยกินโอ้โห
หมดตู้เซเว่นยัง หมดตู้เซเว่นแล้วยัง
นี่โอ้โหพี่เกลดูซิพี่เกลกินแบบไหนบ้าง
ขอครับพูดก่อนขอครับ
อันไหนที่พี่เกลกิน
กินอันนี้
ขอครับ
อันนี้โคล่าแล้วอันไหนอีก
ก็อันนี้
เอาเอานี่เอาเอานี่เอา
อ่าดีไซน์บอกถูกอันไหนอีก
อันนี้
กินใช่ไหมอันนั้นอ่ะ กินไหม
ก็ อันนี้อะไรอ่ะ
กินไหม อันนั้นรสส้ม
อยากกินอ่ะ
ก็มีอันเนี้ยรสมะนาวเนี่ยพี่กินไหม
เฮ้ยกิน
กินใช่ป่ะ
กินทั้งสองอัน
<laughs> โอเค แต่ว่ากินนิดเดียวก่อนนะตอนนี้นะ โอเคป่ะ
มาเอาไหมมาเอาโค้กไหมแม่
โอเค หายงอนป้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ไปเคลียร์ใจกันนอกรอบ
เอาอันนี้
โอเคป่ะ เดี๋ยวซี่ถามก่อนสิ <laughs> หายงอนยัง หายงอนยัง หาหายงอนน้องยัง
แล้ว
หายงอนแล้วเดี๋ยวดีกันก่อนดีเร็วดีกันก่อนทำไงอะ ดีกันนะเร็วน้องอะท้องทำไงอะ <laughs> นั้นมันโป้งกัน นิ้วก้อยดีๆกันอะนิ้วก้อย ทำไงอีกอะกอดพี่หน่อยขอโทษพี่ก่อนขอโทษพี่ก่อน โอ้ยรักกันเหมือนเดิมค่ะ
มันเปรี้ยวอ่ะ
อ่ะแบ่งแบ่งแบ่งให้ทุกคนด้วยค่ะ แบ่งให้พี่ใหม่ด้วยเร็วแล้วที่เหลือที่เหลือจะได้ไปใส่ช่องฟิตแบ่งพี่เอ็มด้วยค่ะ
อันนี้คืออะไร อันนี้รสสตรอเบอรี่เหรอ
ใช่มีหลายรสแม่กุ้งก็เลือกมาปนๆกันแต่ส่วนใหญ่เป็นไอติมผลไม้อ่ะ
ค่ะ
นี่พี่ใหม่กินอันนี้แม่เกดก็น่าจะกินอันนี้
อันนี้ไอติมมะนาว
ใช่ ทำอะไรกันคะ ฮะ
กินเยลลี่
กินเยลลี่แอบน้องธันวาใช่ไหมคะ ไม่ให้น้องเห็น <laughs> เออ นี่นะคะเป็นไงคะแล้วเคลียร์ใจกันแล้วใช่ไหมคะ สรุปได้งอนอะไรกันไหม ไม่ได้งอน แต่แค่ไม่แต่แค่คุยกันไม่เข้าใจเฉยๆใช่ป่ะดีไซน์ก็เลยคิดว่าพี่เกลลี่งอนใช่ไหม
ไม่ หนูไม่ได้คิดว่าพี่งอน
อ้าวแม่คิดเอง
ใช่ พี่คิดเอง
<laughs> ก็เมื่อคืนแม่ได้ยินหนูคุยโทรศัพท์กับพี่เกลลี่ไงแล้วก็แม่ก็ได้ยินแว่วๆมา ก็เลยคิดก็เลยคิดว่างอนกันสรุปไม่ได้งอนเหรอ
ว่าอะไร
สรุปแม่กุ้งเข้าใจผิดคนเดียวเหรอ และไอติมที่ซื้อมาใครได้ผลประโยชน์
หนู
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 <laughs> แม่จุนมีคนเรียกว่าแม่จุน <laughs> แม่ไม่ได้จุนสักหน่อยจุนที่ไหนล่ะ <laughs> เฮ้ยเร็วดีไซน์ เร็วเร็วความลับจะแตกอ่ะโอเคนี่นะคะทุกคนวันนี้แม่กุ้งก็พาดีไซน์มาบ้านพี่เกลลี่นะคะตอนนี้ก็มืดแล้วนะนี่เมื่อเมื่อตอนเย็นเราไปตลาดด้วยเนาะไปถ่ายคลิปมากันด้วยนะคะเป็นคลิปสลับลูกนะคะรอดูได้เลยนะรับรองว่าสนุกแน่นอนไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
กดให้กดให้กดให้ด้วยนะคะ
<laughs>
บ๊ายบาย
บาย
ให้ค่ะด้วยนะคะ
ไม่เห็นหรอกย้อนแสงมืดตื้อตื้อ
กดให้ด้วย